ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนซื่นนะครับเนาะ เอาครับผมเนาะมื้อนี้ก็ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้มื้อสันวันดีแล้วครับผมเนาะ ก็เป็นมื้อที่ 14เนาะมื้ออื่น 15 16พี่น้องอย่าลืมนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับเนาะ ยินข่าวว่า แม่สมพรเพิ่นเดินทางลงมา เนาะ มาขอแนวทางจาก ปู่ตา มาเบิ่งว่าปู่ตาเพิ่น สิมีคุยอิหยังมีแนวคุยอิหยังกับแม่สมพรบ่หรือว่าแม่สมพรมี อิหยัง ฝาก FC บ่สำหรับมื้อนี้ครับผมรอติดตามบรรยากาศไปนำกัน ครับผมเนาะสำหรับ หมายเลขทะเบียนแม่สมพร ขี่ลงมามื้อนี้ก็ เป็นคันเก่านะครับเด้อ เป็นคันเก่าครับผมเนาะ หมายเลขป้ายทะเบียนก็5558นะครับเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ยังเอาคันเก่าลงมา อย่าลืมนะครับเนาะเพราะว่าปู่ ให้ว่า ขาเดียวไม่ต้องกลับ ก็คืออยู่ท้ายรถเด้อพี่น้องเด้อ เอาพิจารณาเบิ่งกัน นะครับเนาะสำหรับแนวทาง ตัวนี้ ผู้ใดมักใครชอบ การลงทุนนะครับเนาะ เดี๋ยวเอมมี่พาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม สำหรับ เจ๊วรรณก็ ยังคงเดิมนะครับเนาะ <laughs> โอเค
กำลังคิดฟังแล้วฟังอีกอยู่ น้ำปูนี่
ปีพิจารณาได้ไปเจ๊วรรณ มันจังได๋คือฝันไปสิออกก็เรื่อยๆ
ยังว่าในฝันเลยค่ะ
ครับผม
ยังว่าในฝันอีกอยู่ เนี่ยฝันว่าได้ขี่รถยูมันหมายความว่าจังได๋ดอกมหาเฮง
ว่าอยู่แนวใดล่ะ
เจเป็นคนยูให้
ว้าย
มันเป็นคนนั่ง เป็นกี่เบิ่งพระเขาสาดน้ำเล่นน้ำสงกรานต์ว่าซั่น
<laughs> อ้าว สงกรานต์นี่ยังงามนี่
ยังว่าอยู่อ้าวทั้งพากันทั้งหัวไปนำทางว่าซั่น
โอ้
ทั้งเขาสาดน้ำใส่ซั่น คนแล่นนำก้นอยู่ว่าซั่น มีคนแล่นนำเด้อ
คนแห่แหนตัวเว้าเยอะนี่
บ่หวยตาเสียเอกอยู่อ้อมบ้านอยู่ค่ะ
เออ คนแลน้ำก้นอีกแซ่วันเนี่ย
แม่นพากันแล่นน้ำก้นกันอยู่บัดนี้
<laughs> เออโอ้แต่ว่าคนแห่แหนมันโศกไงเหรอวะฮะ
แล้วก็ทั้ง โอ้ทั้งหัวไปทั้งทางค่ะ
อืม
เสียเอกเป็นคนอยู่ <laughs> ก็ดีพอเป็นคนอยู่ขี้
<laughs> โอ้ ใส่
ในความฝัน
ในความฝัน
ตอนเย็นสวัสดีเลยค่ะเจ๊วรรณ
สวัสดีค่ะ
อืม
ยังไม่ได้เจอกันวันนี้อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เป็นไงพันดีมาเจ๊วรรณ
บ่ได้ฝันตั้งแต่
<laughs>
มื้อก่อนแล้วค่ะพี่เจี๊ยบ
อนุญาตวางก่อน
ฝันว่าเสี่ยเอกเป็นคนอยู่รถอยู่ไอ้ขี่
อืม อืม
อยู่รถอยู่
อยู่อ้อมบ้านอยู่ค่ะ
อยู่อ้อมบ้าน
ว่า
คนก็แล่นน้ำก้นบัดนี้
เปลี่ยนจากสี่ประตูแล้วสี่ล้อกันได้ไหมแล้วสี่
ยังว่าอยู่ค่ะซี่โล
ฮะ
ล้อหรือสองล้อ
<laughs>
บรรยากาศกำลังแต่งผลไม้
เออ
โอ้คือปูวานมื้อนั้นเนาะ
เออ
อืม
มาอันค่าน้ำมันแพงให้ขี่
เออ
ก็ขี่จักรยานแล้วขี่สร้างบ่
ครับผม
มาขี่รถอยู่
โอ้ย เป็นผู้อยู่นะบ้านจะได้อยู่
เสี่ยเอกเป็นผู้อยู่
เอกอยู่อ้อมบ้านดูพี่น้อง
โอ้ย
เออ ว่าเป็นอันสงกรานต์มาซะเด้
เออ
มีคนสาดน้ำใส่พร้อมด้วยพี่เจี๊ยบ
อื
อืมมันเป็นแห่นางแมวเหรอ
ม
เล่นน้ำสงกรานต์บัดนี้
เออ เออไม่ใช่เขาจะเหียนางแมวหรือหมาเอง
เออ
ไปใส่โอ้มีคนทาแป้งทั้งทาแป้งทั้ง
เออนั่น
หดน้ำ
อันนี้ฝันใหม่แล้วเมื่อคืน
ฝันเมื่อก่อนค่ะฝันแต่เมื่อ
โอ้
ครับผม
ก่อน
โอ
ว่า
้
ตีปริศนาบ่ออกแล้ว
แต่ในความฝันนี่มีความสุขหลายค่ะ
สั่นแล้ว
อืม
ว่าแน่แล้ว
เอ้ยว่ามันแม่นแล้วบ่เนาะค่ะเนาะ
อืม ว่ามันเข้า
อืม
ถือกหลายหลายบัดนี้
เต็มๆเลยบ่ อืม
อืม
ว่ามันอันนั้นล่ะบ่
ปูยังบอกว่าอย่าห้องแห้งเด้อ
ฮะ
เออ ขอร้องเนาะ
เอาที่บอกเสียเอกอะไรที่มีที่อุดหูไหมสำลี
ให้ห้องค่อยๆ เอา
เออ
บอกเสียเอกเอาให้เอาหมอนยัดปาก
<laughs>
ยัดปากไว้เด้อดิให้ห้องค่อยๆบางพอสิบอกว่าห้องยังไงเด้
เออ เออ
คนสอนวิธีการห้องพอนะคะปู
อ
โอ้ยืปูลูกถือตัวใดล่ะยังจับบ่ถืออยู่ค่ะว่าเจ้าของ
ม
อืม
ถือตัวใด
อืม
บัดนี้ปูเอาตัวใหม่มาเอาปูคือว่าตัวนั้นบัดนี้เอ้า ก็ยังว่ามันถืออยู่ มันถือแล้วก็ยังว่าถือแล้ว
อืม
มันก็มีตัวถือด้วยล่ะที่ซื้อไว้ปูยังว่าอยู่
ครับผม
มันก็บ่รู้ว่าตัวใดแล้ว
อืม
แต่ว่าก็ยังวนมาหาอันเลข รถแม่สมพรอยู่เนาะค่ะเนาะเมื่อคืนเนาะ
โอ้ ล่าสุดเนาะ ล่าสุด
ค่ะ
หมายเลขเครื่องบิน
ค่ะ
พร้อมทะยานขึ้น เป็นลำแรกนะครับเนาะ วันที่16ทะยานขึ้น
อืมน้ำแรก
เนาะครับเนาะเป็นลำแรก
เอาเที่ยวแล้วเนาะ
อืม
เตรียมคืนแล้วเนาะค่ะเนาะ
เตรียมขึ้นหมายเลขเครื่องบินคือ58เนาะ
ค่ะ58
สำหรับค่าโดยสาร ผู้โดยสารนั่งก็คือ370 บาท
โอ้สิบ่แม่นตัวนี้บ่ค่ะ ที่ถือแล้ว
อืม
70นี่บ่
จังว่า
เมื่อวานนี้แม่ครูก็หยิบอยู่นะ
70นั่นเหรอคะ
70 70ค่ะ
อืม
โอ้มันก็จัดไว้เยอะแล้วค่ะ
อืม ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
สิได้ เดี๋ยวก็ต้อง
บ่แน่เนาะครับเนาะ
ลองมาถามปู่อีกเนาะค่ะเนาะมื้อแลงนี่ว่าสิเว้าคำใดอีก
รอ ครับผมเพราะว่ามันมอแล้ว
อย่า แม่นค่ะ
อืม
มันมอแล้ว
นี่ก็
นะครับเนาะ
เย็นเย็นวันที่เท่าไหร่แล้ววันที่
ค่ะหรือแม่สมพรสิอ่อนปู่บ่เนาะค่ะเนาะ
14 โอ้แม่สมพรออกมา
โอ
ค่ะแม่สมพรอยู่บ่ได้ค่ะ
้
โอ้อดบ่ไหวเลย
อดบ่ไหวค่ะ
มันหวย
ปู่บอกว่าบ่ต้องมาดอกให้ฟังอยู่ไกลๆก็
นั่นวะ
รู้เรื่องดอกหันมาพ่อสิบอก91
ฮะ
หัน ปู่ว่า9 90แม่นบ่ค่ะ
ครับ
บอกแม่สมพรน่ะใส่ค่าย 90หันหายใส่ค่าย 90 หันบ่ซื้อจักหน่อยมาหาพ่อพ่อสิบอก91ว่าซั่น
โอ้ ครับผม โอ้
ปู่ว่าเด้อค่ะมื้อนั้น
อืม
บอกว่าหันแม่สมพรมาหาปู่น่ะ
อืม
สิตัวสิบอก91บัดนี้ <laughs> สิบอกบ่คือหมู่
แล้ว บ่ติดตัวคือยังงวด
คือจังนกอัน
ที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
ไอ้เก้าหามาบังที่ไทยนกห้อง <laughs> 94เอ้าขึ้นลงแต้มเดียวเนี่ยพี่น้อง ขึ้นลงหนึ่งแต้ม
แม่นค่ะ
อ้าว
แต่ว่านกอีหยังก่อนมีนก
อันนี้
อีหยังมาเพิ่มกับนกแก้ว นกเจี๊ยนกเจี๊ยบบ่
หืม
นกเจี๊ยบ
<laughs> โอ้ที่แน่ๆแม่สะพอดกับวัดบ่ไหวคือเรา
แม่นค่ะ
ต้องลงมาหาปูด้วยตัวเอง
ฟังอยู่ไกลๆก็บ่เข้าใจคือเก่าค่ะแม่สมพร
ครับผมเพิ่นจะต้องได้มาถาม
แล้วก็คันเดิมมาด้วยไหม5558
อ่า
นั่นปู่บอกว่าให้เอาขั้นเก่ากลับมา
อ่า ครับผม
ไปกลับได้
อ่า
จับได้ทะเบียน553ตัวแล้วก็8
อ่า นะครับเนาะตามนั้นได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังใดความคืบหน้าจังใดก็
แต่ว่าการไปฟังอีหยังก่อสร้างเฮ็ดพญานาคเพิ่นฝันบ่ค่ะ
ฮะ โอ้สร้างนะครับผม แมน
ว่าไปฟัง
เมื่อนั้น
คือเว้าตัวเดียวกันกับวันแถวเนาะ
แม่หอมแม่สมพรจะมาทำกับข้าว
<laughs>
57
เออเพิ่นฝัน
57 5 47นี่บ่ค่ะเพิ่นว่า
ครับผม4757เพิ่นมักครับผม
พญานาคก็น้ำนี่อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะน้ำหาน้ำเจ็ดอยู่แล้ว
ครับผมมีเจ็ดเนาะครับเนาะ
ปู่ว่าหันบ่แล้วท่านวันที่16นี่สิตัดข้อพญานาค
อ่า
หันตัดออกก็คือบ่มีหัวก็คือเป็นศูนย์ แม่นบ่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าหันท่านวันที่16พญานาคมีหัว ก็แสดงว่า
อืม
หัวยั่งก็คือเป็นเก้า <laughs> เตะเข้าโกเจ้าของ
<laughs> โอ้ ก็เลยว่าเป็น97คือเก่า
97ที่เก่าค่ะ
โอ้ย
ขันหาค่าย 97วันบ่ลืมค่ะปู
เออ แต่ว่า
กำลัง เปลี่ยนอยู่ค่ะ
ผู้ว่า
ว่าปู
เขาล็อกแล้ว
แม่นเพิ่นล็อกไว้แล้วบัดนี้เพิ่นสิปลดล็อกบ่บ่รู้เนาะค่ะเนาะ
ล็อกไว้แล้วพี่น้อง เพิ่นสิค่ายล็อกบอ เมื่อวันที่16เพิ่นสิค่ายล็อกบอสำหรับ97นะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้มาค่ายล็อกเลยมาล็อกโตใหม่บัดนี้โตปูปล่อยใหม่เพิ่นสิมาล็อกไว้บัดนี้
ฮะ เจ้
บัดเลขออกมาคนก็เลยถือกหลายปูว่า
โอ้ล็อกคิดตัว
แม่นล็อกผิดโตค่ะ
ซับขาล็อกผู้ซับขา
อืม
<laughs>
<laughs> นี่ล่ะค่ะฟังดีๆเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
แต่ไม่รู้ว่า
มื้อนั้นมันไปเอาที่ว่าปู่ว่ามันไปเอามาน่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
ถ้ายิ้มแล้วรวยไปเลาะเอามาน่ะ
อ่า
อืม
ไปเอามาอีกให้หยังตัวเจ้าของซื้อไว้น่ะคือบ่ซื้ออีกนะไปเอาตัวใหม่มาให้หยังปู่ว่า
สิบ่เพิ่มขึ้นอีกตั้งสิเจ้เอาตัวใหม่มา
แม่นค่ะไปเอาอัน72กับ70ไปเอามาให้หยังปู่ว่า
โอ
แต่ปู่เว้าถึง90เลยค่ะเพราะว่ามันไปเอา90มานำเด้
้ อ่า อืม
เวลานี้90
ค่ะมันไปเอาน่ะแต่ว่าปู่บ่เว้าถึง90
อ่า
ที่มันไปเอามี90แล้วก็70 72ค่ะ
ครับผม
เอามาหลายๆก็หอบมาหอบมา90นะคะ
อ
อืมื
ม
แล้วก็บอกยิ้มแล้วรวยให้แล่นลงไปเอาแม่นบ่ค่ะ
ครับผมแมนแมนอย่าลืมได้90 ยัง
งวดนั้นเห็นบ่แล่นลงมาเอา95
อืม บอกหลายเที่ยอยู่ อ่าให้แล้วน้ำลบไปแม่ว่าซั่นเด้
แล่นตามกันบ่บัดนี้ค่ะ
ไปแม่ เออไปแม่ ต้องไปเอาแม่90ปู่ก็เว้าหลายเที่ยอยู่ อืม
เอาละค่ะเมื่อนั้นเลยพายิ้มแล้วรวยไปเมา
<laughs>
เมาแพงเลยค่ะ 90
เออเออเหมาแผงเลย โอ้
ได้มาติบหนึ่งค่ะ
ครับผม
อืมอืม
เนาะ
เดี๋ยว FC สิว่าเฮ้ยบ่เสียจะเสียมาให้เบิ่งค่ะ
อืม
90
อ่า
เอาคักเอาแน่
เอานึกว่าแจกฟรี
ไปดึงกันเบิ่งเพิ่นเลี้ยวเบิ่งหน้า
อืมโอ้
โอ
ดึงเรี้ยนบ่เลย
มันดึงเด็ดๆจังไหนเจ๊เขาของค่าของขายเจ๊
ของแท้ค่ะนี่
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยอ้อยต่อยเลยปาดตัว ปาด
หันออก90มาบ่ต้องห่วงค่ะปู
อืม มันจะได้อัน
สิได้ขั้นเอากันก่อนล่ะครับ
ใส่ ใส่รถอยู่คือว่าตัวนี้ <laughs>
เป็นร่ม เป็นร่มความจริง
ค่ะขึ้นรถกันรถใหญ่กับว่าท่าน
เออ
เปิดประตูลักยาก
เออ
อันนี้ 90
น้ำขึ้นรถอยู่รถเนี่ย
โอ้เป็นปึกเลยพี่น้องเป็นปึกเลย
9009 ค่ะนี่ค่ะ แม่นค่ะ
อืม
อ้อยต่อยเด้อครับเด้อ
นี่ก็เนี่ยค่ะ
อืม9009
แม่นค่ะนี่ 9009
เจวันเป็นเหมามาพี่น้อง เนาะ
กวาดมาแล้วปิดมั่งมาแล้ว
ค่ะ
อืมเพราะว่าปูเว้าเน้นย้ำซะเหลือเกิน
แม่นค่ะนี่
อืม
มากอยู่แล้วค่ะนี่
อืมโอ้ยมีแต่ตัวอยู่
590นี่ค่ะนี่3ตัวเลย
อืม
นี่ก็แม่นค่ะนี่5ใบนี่ชุด5ใบนี่
ครับผม น่าสั่นแหละพี่น้อง
ค่ะ
นี่เด้อ
เพื่อเป็นเลขท้าย3ตัวเนาะค่ะ
มีรางวัล
ค่ะแม่น
มีรางวัลนะครับเนาะ
นะโอ้ยได้หลายใบตัวนี้ออก590นี่
อืม <laughs>
ออกทั้ง59 ออกทั้ง590ออกทั้ง50นี่โอ้
เออ
เออ
ยค่ะ
เออ
2ต่อเลยค่ะ
มีทั้งสามตัวหน้าสาม
แม่นค่ะ
เอออา
ตัวหลังสอง
3 ตัวท้าย
อามอาอามพี่น้องเออ
ลุ้นได้หมดค่ะเจ๊วรรณ
เออ
ว่าจะเป็นหกตัวไปเลย
เออ
รางวัลที่หนึ่ง
ปูแหงวาอยู่สิมีคนโทรมาหาวันอยู่ด้วยค่ะรางวัลที่
อืม
ครับผมเขาเจ้าถือเตี้ย
1 เพิ่นถือ2ใบ
อ
เพิ่นสิโทรมาหาเพิ่นสิบอกว่า
ืม
เป็นลมหัวตะฟืน <laughs>
<laughs>
นี่นะคะ
เออ
หาเบิ่งว่าสิมีคนโทรมาหาอีกคือยิ้มแล้วรวยบ่
ครับผมอื
สิมีคนได้โชคบ่ค่ะ
ม อืม
ก็ไม่แน่นะไม่แน่
ค่ะ
บ่แน่ทุกเด็กทุกตัวมีโอกาสมา
อันที่เจ็บก็มักเนี่ยก็ มัก14บ่
แอดก็พูดไปพูดถามมาแอดก็ไปตอบไปครับ
เอ้ย
หมู่บ้านนี่มันคิดว่าหั่นไปปูไล่ไล่
ปูอะไร
เออดู
จี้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 
เนาะโอ้
ไล่มาแอดก็
จี้จี้
ย
เนาะ
ดูกำลังดูเลข14ดูไงตอนช่วงนั้นน่ะ
ค่ะ
เออ
แอดก็เราเปิดก็เลยเห็น
ปูก็ไล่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 
เป็น
มาจักไผใดเป็นตัวใด
1165
โอ้14นี่7 บวก 7เป็นเท่าไหร่เนี่ย
เออใช่
อืม
7 บวก 7เป็น14แต่ว่าผู้บอกว่า7 บวก 7เป็น19นะคะ
อืม
19 บวก 19เป็น97นับไปอีก
อืม
ใช่ไหม
ก็
หรือเป็น90
ไม่ใช่อัน7
เป็น
บวก 7เป็น97 97 บวก 97เป็น90
<laughs> โอ้ยยังจะมาลง 90อีก
<laughs> เอ อซับไปซับมาอยู่หั่นล่ะ
เอาฟังเอาปูก็97บวกนี่เป็น90เนาะนี่
เออ
คุณครูปู่ตาค่ะ
เออ
สอนวิชาคณิตศาสตร์ เอากับเบิ้งเนาะค่ะเนาะ FC ก็ถามวันนั้นก็
อืม
ต้องพิจารณา
เจวันตัวใดเนาะถือก
ไม่
ว่า <laughs>
พิจารณาดูเอาเองนะ
<laughs>
กับฟังจากปูคือกันค่ะหันแม่นวันบอกไปแล้วบอกตัวว่าถือกจังซี่เนาะค่ะก็ต้องฟังจากคลิป
ครับผม อ่า อืม
ค่ะตีลางเที่ย FC เพิ่นตีแม่นกว่าสินะค่ะ
ครับผม
นั่น
พิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะเฮาก็บ่กล้านั่นละอืม
แม่นค่ะแม่น การันตีเนาะค่ะว่าสิเป็นตัวนี้
อืม
ค่ะ
มันก็บ่แน่บ่นอน
ตัวเลขทุกตัวมีความเสี่ยงค่ะ
ครับผม
ได้มักน้ำเจวันคือมันเมามาแล้วล่ะ
อืม
ค่ะ
มันหยิบมาแล้วเมื่อกี้นี่ที่โชว์ก็คือ
ค่ะ
ครับผม
9009
อันที่มากะมี97
97ค่ะ
อืม
97 90แล้วก็57
ครับผม
97
จะนักก็ค่ะนี่อันนี้คือจะนักกับ58
อ่า
เดี๋ยวนะมี97
อืม
90
ค่ะ
อะไรอีกนะ
แล้วก็57
57 ก็เลขคนฝันนะ
อ๋อ 57
ค่ะกับ 58อีกตัวหนึ่งก็
ครับเนาะ
57นี่ก็
70 70 ค่ะเลขก็ซื้อไว้ตองวัด
อีกเป็น
อืม
57นี่ก็คือเลขคนฝัน
ครับผม
เข้ากันครับท้ายรถแม่สมพร558เจวันได้ 557
อืม
ค่ะแม่นค่ะ
เออเนาะสามตัวเนาะ
จะต่องวดคุณค่ะ
ครับผม
อีกตัวนึง15พี่เจี๊ยบเพราะว่ามันซื้อไว้ตองวัดอันที่ว่าไม่เลี้ยวกับหลังแหวนนี่ล่ะ
เออถ้าไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
บ่ได้เว้าถึงอีกจักเที่ยเลยดิเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่ามันซื้อไว้ตองวัดคือมี15เลยค่ะมีเลข 6คู่แค่นี้
อืม
ค่ะมีเลข6คู่
ว่าหลังแหวนบ่ได้ใส่จักเที่ยตะพัด
ก็คือ
ตะพัดนั่นมา
แม่นค่ะเลขสามตัว
ก็ใส่มือแม่สมพรมาดิแต่มื้อนี้แม่สมพรมาปูสิใส่บ่
เลขสามตัวเนี่ยค่ะมันออกมาตียายออกก็ซื้อให้เป็นหลายตัวซื้อเพราะว่าซื้อกลับ6ประตูนะคะซื้อลอตเตอรี่ไว้
<laughs> ครับผม
597ว่าก็มาซื้อ59 57 5นี่สินะค่ะ
อ่า คือซับอยู่ในหันนะครับเนาะ
แม่นค่ะซับอยู่ในหันที่ว่าหลายตัวไม่ได้หลายตัวเพราะว่ามันซื้อซับไปซับมาซื้อค่ะ
อ่า เออแม่นพี่น้อง
เพราะว่าซื้อเลขเขาก็ต้องกลับอยู่แล้วค่ะ
อืม ครับผม
ลอตเตอรี่ก็จับไว้คือกันล่ะค่ะ 57 5 75ล่ะค่ะ
ก็มีขึ้นเทิงก็มีลงตารางเนาะครับเนาะก็วนอยู่แถวนี้ล่ะ
แม่นค่ะ
อืม
ปู่บอกว่านั่งของกอยเหย่าหลายๆแบ่งผู้อื่นเขานำแน่แบ่งผู้อื่นเขาถือนำแน่สั่น
อืม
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 มันออกมากับว่าแบ่งไงเหมือนกันค่ะ
อืม
ยิ้มแล้วพอจะไว้
<laughs>
ที่ได้ถือนำกันตัวนะ
เออ ครับผมเฮ่ก็จะเฮ่เหมือนกันนะพี่น้องงวดนี้เนาะ
ค่ะ
รอเบิ่ง ว่า อืม ตัวใดแท้ที่ผู้สิ
ค่ะ
ฟันธงนะครับเนาะก็ต้องรอวัง
ค่ะ เพราะว่าในความฝันอ้ายเรากับอ้ายมหาเฮงกับมาบอกอยู่เนาะ
อืม
แท่งแล้วแล้ว แท่งเอาแท่งเอาอยู่เนาะค่ะ
อืม
อย่าเฝ้าเจ๊อย่าเฝ้ามาบอกเลขนี่นี่ปูเปลี่ยนเลขแล้วเด้อ70เลยซื้อเอาท่าน
อืม
นี่ล่ะค่ะ
ไปฟันคิวนะแม่เนาะ
แม่ครูก็มาบอก ค่ะ
ไปฟันคิวคือจัง
เพราะว่า
<laughs> ตรวจก่อนเนี่ย
มันก็ไปซื้อมาไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ 70 นี่
<laughs> ครับ อืม
แล้วแฮงมาย้ำอีกบัดนี้ แท่งแสดงว่าแท่งซื้อไว้ก็ถูกแล้วเพราะว่าแท่งเขาแม่นบ่ค่ะ
อืม อ่า
เลขอาจสิเข้าแล้วก็ได้แต่ว่าอาจสิเป็นตัวใดเท่านั้นล่ะ
อืม พิจารณาเบิ่งไปนำกันเด้อครับเด้อเพราะว่าก็เด็กเพิ่นฝันก็วิเคราะห์นำเด็กปูนั่นละ
ค่ะ แม่นค่ะคือปู่ว่าหั่นล่ะผู้ใดมักความฝันก็เอาความฝันนั่นเนาะค่ะเนาะ
อ่า ครับผม อืม
ผู้ใด มักเลขรถ
อ่า
เลขรถก็ตรงกันกับนกฮ้อง
<laughs>
<laughs> ยังมาตรงกันอีกอยู่แล้วค่ะเนาะ
เออ
น่ะ
พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามบรรยากาศต่อไป นะครับเนาะสิเป็นจังใดมาจังใดกะ อย่าถิ่มอย่าปานะครับเนาะ
ค่ะเดี๋ยวก็ว่อนปูคือเก่าล่ะค่ะ
ครับผม
ว่อนปูขอหวย
<laughs> เออเอาแต่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม